โอเคครับวิดีโอนี้เป็น part ที่ 2 ของโปรแกรมดึง IKEA ไปลง Lazada Shopee นะครับ ก็ขั้นนี้เป็นขั้นตอนของการรันโปรแกรมแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มรันกันเลยนะครับ ก็ไปที่จะไปโฟลเดอร์หลักเลยนะครับ แล้วรันที่ไอคอน IKEA ตรงนี้ได้เลย หรือจะเอาตัว shortcut ที่เราตั้งไว้นะครับ ผมตั้งไว้ที่หน้าจอนะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเลย มันก็จะมีเตือนเหมือนเดิมนะครับ ครั้งแรกที่กด โอเค ผมจะเรียกตัวนี้ว่าคอนโซลนะครับ ใครที่เคยใช้โปรแกรมผมมาแล้วก็จะพอรู้นะครับ ว่ามันคือคอนโซลนะครับ โอเค มันก็เริ่มทำงานเร็วมากนะครับ นี่อ๋อผมลืมไปว่าผมตั้งค่าไว้ให้เริ่มชิ้นที่ 8 นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ทำงานของมันไปนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัวอักษรยึกยือนี่คือภาษาไทยนะครับ ตัวอักษรยึกยือคือภาษาไทย แต่พอดีคอนโซลของผมเนี่ยเขาไม่รองรับภาษาไทยนะครับ มันก็ทำงานของมันไปนะครับ ระหว่างที่ทำงานนะครับ ไฟล์เนี่ยจะถูกสร้างอยู่ในโฟลเดอร์ result นะครับ ซึ่งระหว่างที่โปรแกรมรันห้ามเปิดขึ้นมาเด็ดขาด ห้ามเปิด 2 ตัวนี้ขึ้นมา รวมถึง current position ห้ามเปิดมาดูนะครับ เพราะถ้าเปิดปั๊บเนี่ย โปรแกรมมันทำงานแต่มันไม่เซฟนะครับ ห้ามเปิดขึ้นมาดูนะครับเขาให้มันรันไปนะครับ ให้มันรันไปก็ทำงานของมันนะครับ ถ้ามันเจอดอกจันยาวๆอย่างนี้ก็คือมันจบชิ้นนั้นแล้วนะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ ปิดได้เลยนะครับ สมมติถ้าเราอยากจะหยุดเราต้องการออกไปข้างนอก เราก็สามารถกดปิดแล้วกดเปิดกดปิดตรงนี้ 2 อันนะครับ แล้วก็ปิดคอมได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะมารันใหม่ แบบกลับบ้านมาแล้ว เราอยากจะมาเปิดคอมมารันใหม่ ก็กดรันโปรแกรมได้อีกที โปรแกรมมันก็จะรันต่อจากของเดิมได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งชิ้นแล้วเดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะครับปิดโครมก่อนแล้วค่อยมาปิดคอนโซลนะครับจะมาดูข้อมูลกันนะครับปึ๊บหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอธิบายนิดนึงนะครับ SKU เนี่ยผมสลับนะครับจาก IKEA กลายเป็นอันเนี้ยนะครับย้อนกลับนะครับ เอาตัวหลังมาอยู่หน้า เอาตัวหลังมาอยู่หน้าหน้ามาอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้503-061618-18เนี่ยขีดตัวนี้ก็คือจุดนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณอยากหาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเลย ก็ตรงนี้ขีดให้กลายเป็นจุดนะครับ Ctrl H นะครับที่ผมทำอยู่ แต่ว่าผมกดที่คอลัมน์ A ก่อนนะจริงๆมันคือตัวนี้เราลองไปหาใน ตรงนี้ได้เลยของ IKEA นะครับปึ๊บ นะมันก็คือนี่เห็นไหมฮะกรอบรูปลิบบ้านะครับ แต่ไอ้เจ้าลิบบ้าเนี่ยพอดีภาษาไทยเมื่อกี้ถ้าใครได้ดูการตั้งค่าวิดีโอการตั้งค่าแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนภาษาไทยนักนะครับแต่ผมเปลี่ยนภาษาอังกฤษเห็นไหมฮะจากลิบบ้ากลายเป็นซิก้านะครับกรอบรูปสีดำ61 x 91 เซน ไหนดูซินี่เห็นไหมฮะกรอบรูปไอ้ตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับ ต้องกดเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ไปไหนละนะครับนี่เดี๋ยววิดีโอก็จริงๆวิดีโอนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ตอนเนี้ยมันรันถึงลิงก์ที่1หน้าที่1ชิ้นที่16แล้วเดี๋ยวผมจะ รันอีกทีนะครับผมจะรันต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่16นะครับเดี๋ยวมันจะต้องเปิดชิ้นที่16เอ้ยตอนนั้นเปิดชิ้นที่17โทษทีฮะ นี่ไงชิ้น17พอเมื่อกี้เราบันทึกไม่ใช่บรรทัดบันทึกถึงชิ้นที่16แล้วนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จบปั๊บมีเครื่องหมายดอกจันปุ๊บจบชิ้นแล้วนะครับ โอเคก็วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว วิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะให้ดูการเอาไปลง Lazada และ Shopee ที่เป็นวิดีโอเก่าของผมที่ผมสอนไว้แล้วนะครับตอนนั้นแต่ว่าในวิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องของโปรแกรมอื่นแต่เราใช้ร่วมกันแต่เราจะใช้เหมือนกันเลยนะครับเราจะใช้วิธีเดียวกันในการเอาลงนะครับ โอเคตรงนี้ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับ